เอ้า คือเก่าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ ก็มีไอ้ FC ทางบ้านคอมเมนต์เข้ามาถามเนาะ ว่าทำไมเพิ่นว่าปีนี้นี่ทำไมหลายพื้นที่นี่ทำไมข้าวมันสุกไวแท้เพิ่นว่า เพราะว่าปกติแล้วนะเนาะ คือข้าวเนี่ย โดยเฉพาะไอ้มะลิ 105 กับไอ้ข้าวเหนียว กข 6 นี่พี่น้อง มันจะสุกในช่วงประมาณสักกลางเดือนเนาะ ในช่วงกลางเดือน กลางเดือนพฤศจิกายนของทุกปี แต่ว่าจากที่สังเกตนี่ เพิ่นว่าปีนี้นี่มันข้าวนี่ ภาพรวมนี่มันสุกเร็ว เพิ่นว่ามันสุกในช่วงต้นเดือน ก็มี FC หลายคนหลายท่านเนาะ คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอาจจะได้เกี่ยวข้าวเร็ว อาจจะไม่เกินวันที่ 10 เพิ่นว่า อันนี้ก็แปลงนี้เป็นไอ้ข้าวเหนียว กข 6 เลยนี่พี่น้อง อันนี้ข้าวเหนียว กข 6 เห็นไหม เม็ดมันจะเป็นไอ้แดงๆ พี่น้อง เม็ดมันสิต่างกันพี่น้อง ข้าวเจ้าไอ้มะลิ 105 นี่ คือเม็ดมันจะออกขาวๆ แต่ถ้าเป็นไอ้ข้าวเหนียว กข 6 เนี่ย เม็ดมันจะเป็นแบบแดงๆ พี่น้อง เม็ดมันสิเป็นแดงๆ เห็นไหม เม็ดมันสิเป็นแดงๆ ก็คือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง คือคำว่าค่าเฉลี่ยก็คือค่าเฉลี่ยพี่น้อง พี่น้องต้องทำความเข้าใจก่อนเด้ ว่าการปลูกข้าวนาปี เขาก็บอกอยู่ว่าค่าเฉลี่ยพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ คำว่าค่าเฉลี่ยก็คือมันมีตัวเลขที่อาจจะสวิง อาจจะสวิงได้ ก็อย่างเช่นค่าเฉลี่ยอยู่ 1 ถึง 10 อยู่ประมาณ 5 ใช่ไหม ส่วนมันอาจจะสวิงอยู่ในที่ 3 4 หรือไม่ก็อาจจะ 6 7 อะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ปีนี้ก็เหมือนกันพี่น้อง ปีนี้ก็คือกัน หลายพื้นที่ก็ข้าวนี้สุกเร็วพี่น้อง หลายพื้นที่เนี่ยข้าวก็สุกเร็ว ก็มันก็เป็นเรื่องปกติพี่น้อง บางปีนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเลย ข้าวจะสุกช้า บางปีนี่ข้าวจะสุกช้า ก็คือสุกในช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือน มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศพี่น้อง ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ คือจั่งปีนี้ ปีนี้นี่ หลายพื้นที่นี่เจอกับ เขาเรียกว่าสภาวะ โรคระบาด พวก หนอนกอทำให้ข้าวนี่ ตายรวงยอดขาวเห็นบ่ ก็บางพื้นที่ก็ไม่เป็นก็มีพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละพื้นที่มันจึงบ่คือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ เราก็ต้องโยงไปถึงว่า เมื่อเรารู้ว่าค่าเฉลี่ยแล้ว เฮาก็ต้องมาเบิ่งว่า ที่ผ่านมาเนี่ย ที่เราหว่านข้าว ที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ย มันใกล้ค่าใกล้เคียงไหม มันตรงอย่างที่ผมว่าบ่ เพราะว่าอย่างเช่นปุ๋ยฮับฮวงนี่ ผมได้ให้แนวทางไปแล้วเนาะว่า ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ยโดยเฉพาะข้าวนาปีในแต่ละปีเนี่ย ใส่ในช่วง วันที่ 10 วันที่ 10 ถึงวันที่ 20 กันยายนของทุกปี แต่ก็มีบางคนคือกันที่ใส่ปุ๋ยช้า ใส่ในช่วง ปลายเดือน หรือว่าต้นเดือนตุลาคม มันก็ถามว่ามันใส่ได้ไหม มันก็ใส่ได้พี่น้องแต่ว่า เขาเรียกว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับนะมันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็คือว่าล่ะเนาะคือเราจะไปจำกัดแบบเป๊ะๆๆแบบนั้นมันก็บ่ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องจึงแต่ละปีเนี่ยพี่น้องจึงต้องสังเกตพี่น้องสังเกตว่า ในค่าเฉลี่ยของข้าวแต่ละสายพันธุ์ค่าเฉลี่ยของข้าวที่เราปลูกเนี่ยมันเป็นแนวใดมันถอดฮวงช่วงใด เวลาเราควรจะปักดำหรือว่าหว่านในช่วงไหนเห็นบ่คือพยายามจดบันทึกพี่น้องคือจั่งปีนี้ นี่ ข้าวมันคือออกฮวงเร็ว มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยเด้พี่น้อง เขาถึงบอกว่าข้าวไวแสง แสงเป็นตัวกำหนดพี่น้องแสงเป็นตัวกำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะได้ผลผลิตมากผลผลิตน้อย โดยเฉพาะการทำข้าวนาปีเนี่ยมันจะต้องเฮ็ดให้มันเหมาะสมกับฤดูกาลและก็สายพันธุ์ข้าวด้วยเด้ บางคนนี่เอาข้าวหนักไปใส่นาโนน เอาข้าวนาโนนไปใส่นาน้ำแบบนั้นมันก็บ่เหมาะสมพี่น้อง เพราะนั้นนี่การจะปลูกข้าว ให้มันได้ผลผลิตดีนี่มันต้อง ดูกับให้มันอิงกับสภาพอากาศด้วยพี่น้อง พยายามอย่าไปปลูกตามใจของตัวเองพี่น้อง เวลาเราจะทำอะไรก็ตามโดยเฉพาะถ้าเราปลูกข้าวเนี่ย เราต้องดูลักษณะทางพันธุกรรมของข้าวนี่แหละ ว่ามันมีศักยภาพ สักแค่ไหน คือจั่งที่ผ่านมาน่ะที่ผมพูดเรื่อง ทำข้าว 1 ไร่ให้ได้ 1 ตันอะไรประมาณนั้นน่ะผมได้ให้แนวทางไปว่า โดยเฉพาะข้าวนาปีของเราเนี่ยการจะทำข้าวให้ได้ 1 ไร่ 1 ตันเนี่ย มันเป็นไปได้ยากเนี่ย <laughs> เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันถูกจำกัดด้วยลักษณะทางพันธุกรรม แล้วก็ลักษณะทางภูมิอากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องยากพี่น้อง ก็ยังมีไอ้บางคนที่ยังคิดว่าการทำข้าว ข้าวนาปี โดยเฉพาะไอ้มะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 เนี่ย ก็ยังคิดว่ามันจะยังจะได้ไร่ละตันอยู่ ผมได้ให้แนวทางไปว่าคือมันเป็นไปได้ยากพี่น้อง มันเป็นไปได้ยาก เนื่องด้วยพันธุกรรมของมัน เนื่องด้วยสภาพอากาศมันเป็นแบบนี้น่ะ โดยเฉพาะปลายฝนต้นหนาวแบบเนี้ย คือความแปรผัน อากาศมันเปลี่ยนไป คือจั่งแบบเนี้ยปีนี้ ปีนี้ก็หลายพื้นที่ก็เจอข้าวล้ม เจอพายุเห็นบ่ ข้าวล้มนี่มันเสียหายเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะคือมันข้าวนาปีน่ะมันมีตัวแปรที่แบบเยอะนั่นแหละ มันสิเฮ็ดให้ข้าวล้มนี่หลาย ลักษณะข้าวก็ต้นสูงด้วย แถมยังมาออกดอกเก็บเกี่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาว ในช่วงที่พายุลมแรงด้วย มันเสี่ยงที่จะแบบทำให้ผลผลิตมันลดลงได้พี่น้อง เพราะนั้นเนี่ย การเฮ็ดนานี่พี่น้อง ต้องพยายามเบิ่งดูศักยภาพของข้าวด้วย แล้วก็ดูศักยภาพของตัวเองด้วย ว่าไอ้ที่เราทำไปเนี่ย เฮาลงทุนไปเท่าใด เฮาหมดเงินไปเท่าใด ดูความคุ้มค่าด้วยพี่น้อง ไม่ใช่ว่าทำข้าวให้มันได้งาม ทำข้าวให้มันได้เยอะ แต่ลืมคิดไปในเรื่องต้นทุนแบบนี้มันก็บ่ไหวพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ลองไปพิจารณาพี่น้อง พิจารณาลองเบิ่ง เฮ็ดนา แต่ละปีมันมีตัวแปรไม่เหมือนกันพี่น้อง แต่ละปีสภาพอากาศมันบ่คือกัน เพราะฉะนั้นน่ะคือจั่งปีนี้ ทำไมข้าวมันถึงเหลืองเร็ว ข้าวมันถึงได้เกี่ยวเร็ว ก็เพราะเนื่องด้วยสภาพอากาศมันแปรผันพี่น้อง มันทำให้ข้าวนี่สุกเร็ว มันมีส่วนพี่น้อง มีส่วนเด้ นี่แหละมันข้าวนาปีมันบ่แน่นอนแบบนี้พี่น้อง ไม่แน่นอนในเรื่องของสภาพอากาศ ในเรื่องน้ำ เรื่องฝนฟ้าอากาศแบบนี้แหละ มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอพี่น้อง เพราะนั้นก็เฮ็ดนาก็ต้องเผื่อใจพี่น้อง ไหลตามสภาพอากาศ อย่าไปฝืนธรรมชาติ ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย ก็ดูบรรยากาศท้องทุ่งนาพี่น้องเอ้ย มุกดาหารมันก็มีแบบนี้แหละ โอเคครับผม